กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่กดแสดงว่าเป็นเกย์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแห่งแรกของแอป อะไรนะ ช่องสำรองของเรานะครับ พาไปดูที่โรงหนังของ Roblox กันนะครับ อะไรอะ มาดูที่โรงละคร 1 กันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ โรงหนังของเรานะครับก็ นี่นะครับ การเกิดใหม่ที่สร้างใหม่นะครับ เยอะมากนะครับ ทั้งสี่ครั้งเลยนะครับ เรามาดูที่ที่จอดรถกันนะครับ ที่จอดรถอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับโรงหนังนะครับ มาดูที่โรงละคร 2 กันบ้างนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เลย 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 นี่นะครับ เหมือนละคร โรงละครแห่งแรกนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆ ให้กดติดตามกันด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องเป็นเกย์ครับ